ส่วนที่กระบี่นะครับมาพร้อมกับอากาศแล้งหรืออากาศร้อนก็คือลมพายุต้องระวังเลยนะครับ เกิดลมงวงช้างบนบกเกือบหนึ่งนาทีที่กระบี่
สูงกว่าร้อยเมตรนะคะพัดเอาเศษดินทรายใบไม้ค่ะจุดเกิดคือที่ตำบลหน้าเขาอำเภอเขาพนมนะคะชาวบ้านเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้ขนาดของลมงวงช้างใหญ่หลายเมตรก่อตัวดูดเอาทรายดูดเอาดินดูดเอาเศษใบไม้ที่อยู่ที่พื้นบริเวณนั้นขึ้นไปบนฟ้าสูงสักประมาณร้อยเมตรค่ะ ชาวบ้านบอกว่าปรากฏการณ์แบบนี้เห็นได้ไม่บ่อยนักนะคะปกติลมงวงช้างลักษณะหมุนๆเนี่ยมันจะเป็นขนาดเล็กแล้วก็เวลาไม่กี่นาทีแต่ว่าครั้งนี้ดูแล้วรุนแรง แม้ว่าจะไม่ได้ทำลายทรัพย์สินแต่ก็แรงกว่าปกตินะคะ
วันก่อนพี่ไปเขาใหญ่เมื่อวานคิด เจอบนถนนมิตรภาพเลยเชื่อทำไมน้องไบร์ท
โอ้ลมงวงช้าง
หมุนหมุนอยู่ตรงกลางถนนมิตรภาพเลย
ค่ะ
แต่ไม่ถึงขนาดเป็นสายขนาดนี้นะฮะ
นี่ของที่กระบี่นะคะ ที่อำเภอเขาพนมค่ะคือปกติมันจะเกิดในทะเลนะคะนี่มันเกิดบนบก
อ่า นี่แหละครับ แล้วก็มา